เดี๋ยวเราจะมาทำผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่กันนะคะ ต่อยอดจาก คลิปเส้นใหญ่ที่เราทำไว้นะคะ อันนี้แม่ขุนทองเห็นว่าถ้าบางคนนะคะ คิดว่าเราทำคลิปออกมาแล้วเส้นของเรามันแข็งเกินไปนะคะ ก็เอามาลวกในน้ำเดือดจัดนะคะ สักประมาณ1นาทีนะคะ เส้นก็จะนิ่มขึ้นหรือต้มสัก1นาทีเลยนะคะ แล้วก็พอ ส่งน้ำขึ้นมานะคะ เราก็ ใส่น้ำมันพืชไว้นะคะ ให้มันไม่เกาะติดกันนะคะ เส้นพักไว้นะคะ แล้วก็จะมีหมูหมักที่แม่ขุนทองเคยทำคลิปไว้แล้วลวกไว้นะคะ ลวกเอา แป้งออกนะคะ ที่เราหมักไว้ แล้วก็มีคะน้าฮ่องกงนะคะ แม่ขุนทองลวกไว้นะคะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี น้ำตาลทรายแดงนะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่2ฟองนะคะ เราก็ทำทานได้ประมาณ2คนนะคะ 2-3 คนนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเปิดเตาเลยค่ะ เปิดเตาตั้งกระทะไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ที่เรามีเหลือจากการที่เราทำเส้นใหญ่ไว้ เหลือเล็กน้อยนะคะ ใส่ไป ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็ใส่กระเทียมที่เราบุบไว้นะคะ ลงไป ให้กระเทียมหอมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ก็ยีให้ไข่ แตกนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ผัดนะคะ เดี๋ยวใส่เส้นลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปรุงรสกัน ปรุงรสใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะคะทรายแดงหรือทรายขาวหรือคนไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสใครมีน้ำมันหอยก็ใส่ไปได้นะคะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ เราก็ผัดซีอิ๊วก็ต้องมีซีอิ๊วดำนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ให้มันทำสีให้สวยงามนะคะ ผัดให้เข้ากัน ทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะคะเราก็ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ พอส่วนผสมพอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักที่เราลวกไว้ลงไปนะคะ นี่แม่ขุนทองชอบซีอิ๊วดำก็ใส่ไปเยอะหน่อยนะคะ บางคนไม่ชอบสีหรือไม่ชอบซีอิ๊วดำก็ใส่เล็กน้อยหรือไม่ใส่เลยก็ได้ไม่ได้ผิดกติกานะคะมันก็เป็นผัดซีอิ๊วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผัดไม่นานนะคะเพราะทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ พอให้เข้ากัน ปิดเตาเลยค่ะใช้เวลาไม่นานเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ ได้แล้วนะคะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่จากฝีมือการทำเส้นใหญ่ของเรานะคะสำเร็จแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ